หลวงพ่อขอรับ วันหนึ่งผมไปที่วัดท่าซุง ขณะที่เดินบ้างวิ่งบ้างเล่นบ้าง แล้วก็ปรากฏว่าอารมณ์จิตไปจับอยู่ที่พระวิหารแก้วร้อยเมตร แป๊บเดียวเท่านั้นเองก็ปรากฏว่า
เอาจะเออ
กระผมสามารถ ขึ้นไปที่เมืองพระนิพพานเข้าวิมานตัวเองได้ ที่จะเรียนถามก็คือว่าอารมณ์ที่ไปอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิหรือเป็นฌานสี่ขอรับ
ไอ้นั่นเป็นฌานสี่ด้วยแปลปัญญาด้วยนะใหญ่มากนะ
โอ้โห
คนนี้เคยได้มาก่อนนี่
โอ้
ชาติก่อนเขาได้มาก่อนเป็นฌานสี่ด้วยแปลปัญญาด้วย
นี่ นี่เขาไม่ได้นะมะนะแม่อะไรนะ
ไม่จำเป็นของเก่าเขาจิตไปจับแต่มันเป็นสมาธิ
อ๋อ
อย่าลืมไหม
ครับครับ
ฌานจะเกิดขึ้นเพราะกำลังสมาธิ แล้ววิ่งไปวิ่งมาจิตจับอารมณ์อยู่อารมณ์มันทรงตัวอารมณ์เดียวก็เป็นฌาน
อ๋อ
ฌานเป็นของไม่ยากเขาต้องเข้าใจนะ
ครับโอ้
และการเคลื่อนไปได้นะแปลปัญญา
ครับ
คนที่ได้ฌานสี่ทุกคนจะถือว่าแปลปัญญาวิชาสารนั้นไม่แน่นะอาจารย์นะ
เหรอครับ
คนได้ฌานสี่พันคนจะได้จะได้วิชาสามสักคนหนึ่งก็แสนยาก
อ๋อ
นี่ขั้นอภิญญาถ้าไปได้เป็นปัญญาของเขา